นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบสอง ค่ำ เดือนแปดหลัง เมื่อคืนนี้ ติดค้าง เมื่อคืนนี้หรือวันไหน ติดค้างการบ้าน น้องเนนอยู่ น้องเนนหลวงแม่ติดค้างการบ้านเรื่องอะไร ไม่ใช่ เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ติดค้างการบ้านเรื่องบาตรดินแบ่งซ้ายปลาไม้แบ่งขวา ปลาไม้ บาตรเนี่ย บาตร สมัยโบราณเนาะ บาตร ทำจากดิน ดินเผาอะค่ะ ทำจากไม้ ไม้นี่ใช้ขุดเลยนะ ขุดไม้เป็นต้นเลย หิน หินนะคะ นี่ของเก่านะ ของโบราณ เพราะฉะนั้นบาตรนะหายากนะ บาตรหายาก บาตรหายากมากนะคะ จึงต้องดูแลรักษามาก ในนิสักคียปาจิตตี ในปาฏิโมกข์ของพระภิกษุพระภิกษุณีนะ ส่วนที่เป็นนิสักคียปาจิตตีนะ ก็คือปาจิตตีในส่วนของการดูแลรักษาสมบัติของพระ สมบัติของพระก็ไม่มีอะไร มีบาตรกับจีวรนั่นแหละนะคะ ว่าเราจะดูแลบาตรจีวรยังไง บาตรที่มีรอยแตกเกิน สี่ถึงห้า แห่งถึงจะเปลี่ยนได้ ถ้าบาตรไม่สวยอยากจะขอเปลี่ยนไม่ได้ ไม่ได้นะคะ แสดงว่าบาตรเนี่ยเป็นสิ่งที่หายาก หายากมาก ทำไมต้องบาตร ทำไมต้องบาตร พระพุทธเจ้านะท่านทรงมีกิริยามารยาทวัดปฏิบัติงดงาม เพราะว่าในสมัยพุทธกาลนะมี นักบวช นักบวชนอกศาสนาเนี่ย เขาก็ ไปขออาหารชาวบ้าน ขออาหารชาวบ้านก็ขอใส่มือใช่ไหมคะ ขอใส่มืออย่างเงี้ย ไอ้แค่ไฟมือเนี่ยมันจะอิ่มไหมลูก ไม่อิ่ม ลูกกลับมา กลับมาก็มานั่งฉัน ฉันเสร็จแล้วก็ต้องไปขอใหม่ พระพุทธเจ้ามองแล้วว่าอย่างนี้ไม่งาม อย่างนี้ไม่งาม เรานักบวชต้องมีบาตรของตัวเอง ขีดเส้นใต้นะ ของตัวเอง ก็มีคนที่มาขอบวชน่ะ แต่ไม่มีบาตร ก็ไปขอยืมบาตร เอาแต่เพียงว่าจะให้ได้ผ่านเฉพาะตรงพิธีบวชน่ะ ปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้นก็ไม่มีบาตรกิน ก็ต้องกลับไปสู่ โหมดเดิม คือไปขออาหารใส่บาตรใส่มืออย่างเงี้ยนะคะ ไม่งาม บาตรจึงเป็นส่วนหนึ่งของวัดปฏิบัติของพระที่ต้องมีบาตร ทีนี้ บาตรคือภาชนะใช่ไหมภาชนะจำเป็นสำหรับการขบฉันของเรา ทีนี้ในโลกปัจจุบันเนี่ยเขามีถ้วยมีชามแล้วมีถาดแล้วมีอะไรแล้วเนี่ย หลวงพี่หลวงพี่ได้รับนิมนต์ไป โรงแรมห้าดาวน่ะเข้าไปในห้องอาหารน่ะหลวงพี่ต้องเอาบาตรไปไหม ต้องเอาบาตรไปไหม ญาติโยมถามญาติโยมต้องเอาไปไหม ไม่ต้องเอาไป ไม่ต้องเอาไปญาติโยมเขามีเขามีจานให้มีอะไรให้นะคะเราก็ใช้จานตามที่เขาตามที่เขา ถวายนั่นแหละ ลูกอยู่ที่โรงแรม ลูกก็ไปตักอาหาร อาหารที่โรงแรมนะ ลูกต้องให้คนมาตักให้ไหม ต้องให้คนมาตักให้ไหม อาหารนั้นน่ะเราจ่ายหรือยัง จ่ายแล้วมันมาพร้อมกับค่าห้องค่าห้องน่ะใช่ไม่ใช่มันมาพร้อมกับค่าห้องเพราะฉะนั้นอาหารนั้นน่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะไปตักนะคะถ้าถือเคร่งตามพระวินัยน่ะ ต้องมีคนตักให้นะแล้วพี่ไปเอาใครตักให้ไปสะกิดไปสะกิดบ่อยไปสะกิด waiter มาตักให้แล้วใครเป็นคนชี้ลูกก็เป็นคนชี้เองแหละ ถูกไหมถูกนะคะ ลูกจะกินขนมปังหรือลูกจะกินขนมปังปิ้งหรือลูกจะกินขนมปังไม่ปิ้งหรือลูกจะกิน bun หรือลูกจะกินครัวซองนี่เป็นเรื่องของลูกใช่ไหมเป็นเรื่องของลูกนักบวชใช่ไหมคะในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องเป็นคนไปชี้อยู่ดีถูกไหมถูกนะคะในการรักษาพระวินัยนะเราทำความเข้าใจว่าในโลกปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้มันไม่ต้องไปเคร่งว่าจะต้องมีบาตรไปพี่ถือบาตรเข้าไปในโรงแรมห้าดาวและพี่ฉันในบาตรและพี่เอาบาตรไปทำอะไรทีนี้จะล้างบาตรยังไงเนี่ย ใช่ไม่ใช่เราต้องมีปัญญามีปัญญาเสร็จแล้วเมื่อกี้นี่หลวงแม่พูดถึงบาตรดินใช่ไหมบาตรดินบาตรดินแบ่งซ้ายปลาไม้แบ่งขวาอันนี้เป็นท่าชี่กงค่ะท่าชี่กงที่น้องเนนเพิ่งไปเรียนเมื่อกี้นะมันมีท่าหงายมือนะหงายมือ ปลาไม้ปลาไม้คืออะไรเราทำความเข้าใจว่าบาตรดินแบ่งซ้ายปลาไม้แบ่งขวา มันมาจากบริบทของวัฒนธรรมจีนของวัดจีนนะคะปลาไม้เนี่ย เป็นเป็นไม้ทั้งทั้งท่อนเลยค่ะเป็นไม้ทั้งท่อนเผลอๆทั้งทั้งต้นเลยก็ได้นะคะแต่ว่าเขาเจาะข้างในให้กลวง ทำเป็นรูปปลานะแกะสลักเป็นรูปปลาแล้วก็ห้อยอยู่ เขาใช้ตีเป็นกลองบอกเวลาฉัน เวลาฉันนะคะเราเราอยู่ในบริบทวัฒนธรรมไทยเราจะนึกไม่ออกว่าปลาไม้คืออะไรปลาไม้พอตีไม้นะมันก็จะเสียงดังป๊อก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 อย่างนี้นะคะเพื่อบอกเวลาว่านี่เป็นเวลาฉันของพระนะคะปลา บาตรดินแบ่งซ้ายปลาไม้แบ่งขวาซึ่งเป็นท่าในชี่กงเนี่ยต้องอธิบายในรายละเอียดว่ามันหมายความว่าอย่างนี้ ทีนี้เมื่อกี้ที่ทำชี่กงกันเมื่อกี้ที่ทำชี่กงกันก็จริงๆแล้วเราเคยมี วิดีโอนะวิดีโอสอนชี่กง คือการเคลื่อนพลังโคจรพลังพลังของเราเองพลังลมปราณของเราเอง น้องเนนก็ได้ฝึกเป็นครั้งแรกก็ เกิดความตระหนักรู้ว่าการออกกำลังกายให้ได้เหงื่อเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องไปทำออกกำลังกายอะไรหนักหน่วงนะคะ เหมือนกับยืนทำเล่นน่ะยืนทำเล่นสิบห้านาทีด้วยกันนะคะเหงื่อโซมเลยนะคะเหงื่อหยดถึงหลังเลยเหงื่อหยด จากต้นขาลงลงน่องเลยก็ทำความเข้าใจว่าอ๋อการโคจรพลังลมปราณนี้เป็นศาสตร์ที่เขาใช้ปรัชญาหญิงปรัชญาหญิงปรัชญาผู้หญิงเบาๆนะคะนิ่มนวลตามแบบของผู้หญิงการเรียนรู้ของน้องเนนในแต่ละช่วงแต่ละท่าจึงล้วนแล้วแต่เป็นการเรียนรู้ที่ให้เก็บเกี่ยวเอาแต่ละคนจะเก็บเกี่ยวเอาได้มากได้น้อยแล้วแต่ว่าเราจะเป็นสปอนจ์ ฟองน้ำฟองน้ำที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะที่จะซับเอาวิชาความรู้ ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของ การฝึกจิต การฝึกจิตทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอากัปกิริยาต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการฝึกจิต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็น ยอด บรมครู บรมครูท่านเป็นผู้สอน คนที่สอนยากเนาะท่านก็สอนได้นะคะ เราจึงย้อนกลับมาดูว่าโอ้การที่เราจะเรียนรู้อะไรก็ตามมันล้วนแล้วแต่เริ่มต้นที่จิตของเราเท่านั้น จิตของเราเท่านั้นนะคะ จิตเป็นสิ่งที่เราฝึกได้เป็นสิ่งที่เรา ฝึกฝนอบรมได้สะกิดหน่อยเอสะกิดหน่อยสะกิดคนโน้นหน่อยไปแล้วเหมือนกันเออสะกิดหน่อยพี่เอื้อมมือไปสะกิดหน่อยเออ หลวงแม่มีพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่พูดห้านาทีค่ะลูกศิษย์หลับ หลับเป็นเสียงเป็นมนต์มนต์สะกดลูกศิษย์หลับ สบายหลับสบาย ก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะคะมันมาจากฐานจิตมันมาจากฐานจิตต่างกัน รับได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ เตือนเตือนน้องเนนและเตือนพอดีช่วงนี้หลวงแม่อยู่กับพุทธสาวิกาด้วยนะคะโครงการพุทธสาวิกาครั้งที่แปดสิบหกนะคะเราได้ฝึกมาแล้วตั้งแต่สมัยหลวงย่าอายุแปดสิบสี่นะถ้าหลวงย่ามีชีวิตอยู่ปัจจุบันหลวงย่าจะอายุหนึ่งร้อยสิบห้าทำมาแล้วกี่ปีเนี่ย สามสิบ สามสิบกว่าปีนะคะฝึกฝึกอบรมฝึกอบรมผู้หญิงให้เราได้เข้าใกล้เราได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้ามากขึ้น ที่เรียกว่า สาวิกา สาวกแปลว่าผู้เข้ามานั่งใกล้สาวิกาคือหญิงผู้เข้ามานั่งใกล้ พุทธสาวิกาแปลว่าหญิงผู้เข้ามานั่งใกล้พุทธะ พุทธะไม่ได้หมายถึงตัวตนของพระพุทธเจ้าที่เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีแต่พุทธะหมายถึง องค์ความรู้ที่ เราสามารถที่จะเข้าถึงได้เป็นผู้ตื่นผู้รู้นะคะเราผู้หญิงเข้ามานั่งใกล้ความเป็นไปได้ที่เราจะเข้าถึงความตื่นรู้ตื่นรู้ความตื่นรู้นั้นมีอยู่แต่เป็นเพียงศักยภาพเวลานี้ยังเป็นศักยภาพ potentiality ที่ยังไม่ได้ทำให้มันปรากฏ แต่เมื่อในการฝึกอบรมของเรานี้เราเข้ามานั่งใกล้เราฝึกเพื่อที่จะให้พุทธะนั้นตื่น ในเราในตัวเรานะคะจึงมีความสำคัญมากว่าให้มีความตื่นรู้ในแต่ละคนนะคะถ้าหากว่ารับได้แค่ไหนก็แค่นั้นถ้าหลับไปก็ไม่เป็นไรเพื่อนสะกิดหน่อยตื่นขึ้นมาก็จะได้ฟังนิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าที่จะหลับหลับไปเลยหลับไปเลยนะคะก็โมทนาโมทนาญาติโยมที่บ้านนะคะที่เข้ามาฟังและถ้ามีโอกาสก็มาที่วัดเรานะคะก็จะได้ฝึกอบรมไปด้วยกันค่ะขอโมทนาค่ะ
สาธุ